ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องเลือกหุ้นแค่ ห้า ตัวเท่านั้น เพื่อถือยาวๆไปเลยอีก สามสิบ ปี แบบว่าซื้อแล้วห้ามขายเด็ดขาด เราจะเลือกหุ้นตัวไหนกันดีเลยครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติบโตวันละนิด ตอนลงทุนวันละนิดให้มั่นคงไปตลอดทาง ตอนนี้เป็นตอนพิเศษที่จะพาคุณเข้าใจเรื่องการลงทุนแบบง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารการลงทุน หุ้นอเมริกา หุ้นต่างประเทศ กองทุน ตราสารหนี้หรือทองคำ เพื่อให้เราเติบโตช้าๆ แต่มั่นคงในทุกก้าวของชีวิต การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุนนะครับ
ครับนี่คือแผนที่เราจะคุยกันในวันนี้ เริ่มจากทำความเข้าใจกติกาของโจทย์สุดหินนี้กันก่อน จากนั้นก็จะไปดูว่าเกณฑ์ที่ใช้คัดเลือกหุ้นที่เรียกว่าอมตะเนี่ยมันคืออะไร แล้วมาดูกันว่าแชมเปี้ยนระดับโลก สี่ ตัว และหุ้นไทยที่หลายคนคาดไม่ถึงอีกหนึ่งตัวคืออะไรกันแน่ พร้อมกับเหตุผลว่าทำไมบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon ถึงไม่ติดโผ และสุดท้ายจะชวนมาลองคิดตามกันดูครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจกติกาของเกมนี้ให้ชัดเจนกันก่อนนะครับ นี่แหละครับ คือคำถามที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย การเลือกหุ้นเพื่อถือยาวไปอีก สามสิบ ปีเนี่ย มันไม่ใช่แค่การหาบริษัทที่ดีนะครับ แต่มันคือการหาบริษัทที่จะไม่ล้มหายตายจากไปในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นบททดสอบที่โหดมากๆครับ แล้วความท้าทายนี้ก็มีกฎเหล็กอยู่ครับ คือ หนึ่ง ต้องเป็นการลงทุนแบบทยอยซื้อสม่ำเสมอ หรือที่เราเรียกกันว่า ดี ซี เอ สอง คือเป้าหมายคือการเติบโตสูงๆ ไม่ได้เน้นเงินปันผล สาม คือเลือกได้เต็มที่แค่ ห้า ตัวเท่านั้น และที่สำคัญที่สุดเมื่อซื้อแล้วห้ามขายตลอด สามสิบ ปี กฎข้อนี้นี่แหละครับที่ทำให้โจทย์นี้มันยากขึ้นมาอีกหลายเท่าตัวเลย และทีนี้เราจะหาหุ้นที่จะอยู่รอดไปอีกตั้ง สามสิบ ปีได้ยังไงล่ะครับ บทวิเคราะห์นี้เลยเสนอ บททดสอบสุดเข้มข้นขึ้นมา สอง ด่าน ที่เราจะใช้เป็นเกณฑ์ในการคัดเลือกครับ ด่านแรกเลยนะครับ ธุรกิจนั้นต้องต้องการการถูก disrupt ได้ คือต้องมีปราการที่แข็งแกร่งมาก ๆ พอที่จะไม่ถูกเทคโนโลยีใหม่ ๆ หรือคู่แข่งหน้าใหม่ มาล้มล้างได้ง่าย ๆ ในอีก สามสิบ ปีข้างหน้า และด่านที่ สอง ก็คือบริษัทต้องมีรายได้ที่หลากหลาย ไม่ใช่พึ่งพาผลิตภัณฑ์หรือบริการแค่ตัวเดียวเป็นหลักครับ หุ้นทุกตัวที่ถูกเลือกมาต้องผ่าน สอง ด่านอรหันต์นี้ให้ได้ และแล้วก็มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดครับ บริษัทระดับโลกรายไหนบ้างนะที่สามารถผ่านเกณฑ์สุดหินเหล่านี้มาได้ ตัวเลือกแรกเป็นชื่อที่คุ้นหูคุ้นตากันดีอยู่แล้วครับ Microsoft แต่เหตุผลที่ทำให้บริษัทนี้แข็งแกร่งพอที่จะอยู่รอดไปอีก สามสิบ ปี อาจจะเป็นเรื่องที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยก็ได้ครับ Microsoft นี่ผ่านด่านแบบสบาย ๆ เลยครับ หลายคนอาจจะคิดว่ารายได้หลักของเขามาจาก Windows ใช่ไหมครับ แต่ถ้าดูจากข้อมูลในสไลด์จะเห็นเลยว่าไม่ใช่เลย ธุรกิจคลาวด์อย่าง Azure ต่างหากที่เป็นแหล่งรายได้ที่ใหญ่ที่สุดเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ตามมาด้วย Office แล้วก็ Windows นี่แหละครับ คือหัวใจของความแข็งแกร่ง คือการมีรายได้จากหลายทาง ไม่ได้พึ่งพาอะไรแค่อย่างเดียว ประเด็นสำคัญมาก ๆ เลยก็คือระบบนิเวศซอฟต์แวร์ของ Microsoft เนี่ย มันสร้างผลกระทบแบบที่เรียกว่า Lock-in ที่ทรงพลังมาก ๆ ครับ คือพอองค์กรไหนใช้แล้ว มันก็แทบจะเปลี่ยนไปใช้ของเจ้าอื่นไม่ได้เลยทำให้บริษัทนี้น่าจะยังคงมีความสำคัญไปอีกหลายทศวรรษเลยครับ ไปต่อกันที่แชมเปี้ยนตัวที่ สอง ครับ บริษัทนี้ดำเนินธุรกิจอยู่ใจกลางของระบบการค้าโลกเลยก็ว่าได้ และภาพนี้มันแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของประการทางธุรกิจของวีซ่าได้ชัดเจนมากเลยครับ คือเครือข่ายของพวกเขาน่ะใหญ่ที่สุดในโลก และเชื่อมต่อธนาคารแทบจะทุกแห่งบนโลกนี้เข้าไว้ด้วยกันครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Network Effect ที่ทรงพลังสุดๆ ครับ คือยิ่งมีคนใช้เยอะ ร้านค้าก็ยิ่งอยากจะรับบัตร พอร้านค้ายิ่งรับเยอะ คนก็ยิ่งอยากจะใช้ตามไปด้วย มันเป็นวงจรที่ทำให้เครือข่ายนี้แข็งแกร่งมากๆ จนยากที่จะมีใครมาโค่นล้มได้ ไม่ว่าจะมีเทคโนโลยีใหม่อย่างคริปโตหรืออะไรก็ตาม แชมเปี้ยนตัวที่ สาม ของเราคือ S&P Global ครับ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ บริษัทนี้ก็เปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของโลกการเงินเลยทีเดียว พวกเขาคือผู้ให้บริการข้อมูลและการจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่ทุกคนในวงการการเงินต้องใช้ครับ ธุรกิจที่หลากหลายของ S&P Global เนี่ย มันสร้างขึ้นบนความไว้วางใจและความจำเป็นของข้อมูลทางการเงิน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดูแล้วไม่น่าจะหายไปไหนง่ายๆ ในระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมที่เราอยู่กันทุกวันนี้ครับ แชมเปี้ยนตัวที่ สี่ ผมว่านะ อาจจะเป็นบริษัทที่สำคัญที่สุดในโลก ที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยก็ได้ครับ และคำพูดจากบทวิเคราะห์นี้ก็สรุปความได้เปรียบของ ASML ได้ดีที่สุดครับ บริษัทอื่นล้าหลังไป สิบถึงยี่สิบ ปี โอ้โห มันคือการผูกขาดทางเทคโนโลยีอย่างแท้จริงเลยนะครับเนี่ย ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ ASML คือผู้ผลิตเพียงรายเดียวในโลก ที่สามารถสร้างเครื่องจักรที่เรียกว่า EUV lithography ได้ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่จำเป็นที่สุดในการผลิตชิปที่ล้ำสมัยที่สุดในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็น TSMC Samsung หรือ Intel ก็ต้องซื้อเครื่องจักรจากบริษัทนี้เท่านั้นครับ เอาละครับ สี่ ตัวที่ผ่านมาเป็นบริษัทระดับโลกทั้งหมดเลย แต่ตัวเลือกสุดท้ายนี่สิครับ พลิกความคาดหมายพอสมควร เพราะเป็นบริษัทที่ได้รับการปกป้องจากปัจจัยที่แข็งแกร่งมากๆ ภายในประเทศเราเองครับ และหุ้นตัวสุดท้ายก็คือ เอส ซี บี เอ็กซ์ หรือธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองครับ หลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมถึงเป็นธนาคารล่ะ คือปราการทางธุรกิจของที่นี่นะครับ มันไม่ใช่เทคโนโลยี แต่เป็นกฎระเบียบของประเทศไทย ที่ทำให้การตั้งธนาคารใหม่เป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นี่คือเกราะป้องกันคู่แข่งที่แข็งแกร่งมากๆ นอกจากนี้ เอส ซี บี เอ็กซ์ เองก็ไม่ได้มีแค่ธุรกิจธนาคาร แต่ยังมีธุรกิจอื่น ๆ ในเครืออีกมากมายทำให้รายได้มีความหลากหลายสูงครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มีชื่อยักษ์ใหญ่ตัวหนึ่งที่หายไปจาก list นี้ แล้ว Amazon ล่ะ ทำไมบริษัทที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ถึงไม่ผ่านเกณฑ์สำหรับความท้าทายนี้ คืออย่างนี้นะครับ เหตุผลสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ตัวบริษัท Amazon ไม่ดีนะ แต่มันผิดกลยุทธ์การลงทุนที่โจทย์กำหนดไว้ครับ Amazon เนี่ยทุ่มงบมหาศาลไปกับการวิจัยและพัฒนา ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากครับ แต่ผลข้างเคียงคือมันทำให้ราคาหุ้นมีความผันผวนสูงปรี๊ดเลย บางช่วงอาจจะร่วงหนักเมื่อมีข่าวการลงทุนใหญ่ๆ ซึ่งหุ้นลักษณะนี้จะเหมาะกับกลยุทธ์ซื้อเมื่อราคาร่วงหรือ buy on the dip มากกว่า ไม่เหมาะกับการ ดี ซี เอ ที่โจทย์บังคับให้เราต้องซื้อสม่ำเสมอ ไม่ว่าราคาจะเป็นเท่าไหร่ก็ตามครับ เราได้เดินทางผ่านบททดสอบสุดหิน และได้เห็นหน้าตาของเหล่าแชมเปี้ยนกันไปแล้วนะครับ ทีนี้ความท้าทายก็ถูกส่งต่อมาถึงพวกเราแล้วครับ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ได้อยู่ที่รายชื่อหุ้น ห้า ตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่อยู่ที่กรอบความคิดในการมองหาธุรกิจที่สามารถป้องกันการถูก disrupt และมีรายได้ที่หลากหลาย ทีนี้ก็น่าคิดต่อแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเราลองใช้กรอบความคิดนี้ดูบ้าง หุ้น ห้า ตัวในอีก สามสิบ ปีข้างหน้าของเรา หน้าตาของมันจะเป็นอย่างไร
เนื้อหาทั้งหมดเป็นข้อมูลเล่าสู่กันฟัง และนำมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ไม่ใช่ชี้ชวนให้ลงทุน ถ้าคุณสนใจเนื้อหาการลงทุนอะไรเป็นพิเศษ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เราจะไปหาข้อมูลและนำออกมาเล่าให้ทุกคนฟัง และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเติบโตวันละนิด สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ